สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและประชาชนที่รักทั้งหลาย รู้ไปก็เท่านั้น วันนี้กลับมาแบบมีสาระสุดๆ เพราะเราจะขุดเอาเรื่องของการหนีตายของทีมท้ายตารางมาเล่าสู่กันฟัง ก็เริ่มกันจากที่เอริกเทนฮากที่ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดออกจากตำแหน่งก่อนตัวเต็งคนอื่นๆ หลังจากนั้นก็เป็นคิวของสโมสรที่อยู่ในโซนอันตรายต่อสุขภาพ ก็จะต้องปลดผู้จัดการทีมของตัวเองบ้าง เพราะว่าไม่สามารถไล่นักเตะออกเซาแฮมป์ตันมีเพียง ห้า คะแนน และอยู่ในอันดับบ๊วยสุด พวกเขาได้สั่งฟันรัสเซลมาติน คนที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา เพื่อป้องกันการกลับลงไปเล่นที่เก่า ส่วนอีกสโมสรก็คือวูฟที่อยู่ห่างจากโซนปลอดภัย ห้า คะแนน แล้วก็ปลดแกรี่โอนิลหลังจากที่คุมทีมมา หนึ่ง ฤดูกาลครึ่ง ในอดีตมีอยู่ เก้าสิบเอ็ด ครั้งที่ผู้จัดการทีมโซนตกชั้นโดนไล่ออก และมี สามสิบหก ครั้งที่พวกเขาเอาตัวรอดได้คิดแล้วก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าเสี่ยงต่อการเปลี่ยนกุนซือไม่น้อยเลย ใน สามสิบหก เคสนั้น มีอยู่ ห้า ทีมที่อยู่ห่างจากโซนปลอดภัย ห้า คะแนนเท่ากับวูฟในตอนนี้ด้วยนะ แซม อาลาไดส์ คือคนที่ทำได้สำเร็จ สอง จาก ห้า ครั้งที่ว่า โดยเป็นตอนที่เขาไปช่วยกอบกู้แบล็กเบิร์นเมื่อฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการหนีตายวายชีวา โทนี่ปาร์คก็เคยทำได้สำเร็จในฐานะกุนซือรักษาการ ช่วยให้แบล็กเบิร์นรอดตายได้เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด ขณะที่แฮร์รี่เรดแนปก็เคยช่วยให้สเปอร์รอดตกชั้นเมื่อฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า และคนสุดท้ายก็คือโทนี่พูลิสช่วยเซฟคริสตัลพาเลสจากการลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ โดยตอนนั้นพาเลสอยู่ห่างจากโซนตกชั้น สาม คะแนน ใน ห้า ครั้งนั้นมีเพียงครั้งเดียวที่มีการปลดผู้จัดการทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นั่นคือตอนที่แบล็กเบิร์นปลดพอลอินส์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันแปด ตรงกับวันหวยออกพอดี แล้วพอลอินส์ก็โดนไปเลยเต็มๆสองวันหลังจากนั้นแบล็กเบิร์นก็เลือกลอตเตอรี่ใบใหม่ และพวกเขาก็ถูกรางวัลใหญ่ด้วยการรอดตายอย่างที่ปรารถนา ส่วนอีก สี่จากห้า ทีมที่ห่างจากโซนปลอดภัย ห้า คะแนน แล้วเอาตัวรอดได้สำเร็จ ล้วนแต่ปลดกุนซือออกในเดือนตุลาคมด้วยกันทั้งนั้น ลางดีอย่างหนึ่งสำหรับวูฟก็คือ พวกเขาเป็นทีมล่าสุดอันลำดับที่สองที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมในขณะที่อยู่ในโซนตกชั้น แล้วก็ยังเอาตัวรอดได้ ดังนั้นการปลดแกรี่โอนิลในตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะจ๊ะ คนที่ทำได้สำเร็จในตอนนั้นก็คือคูเลนโลเปเตกีที่เข้าไปรับตำแหน่งแทนบูโน่ลาชที่โดนไล่ออก แล้วก็เอาสตีฟเดวิสที่ไม่ใช่นักสนุกเกอร์มาคุมทีมชั่วคราว เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อนช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งน่าจะพอจำกันได้ มีอยู่ สอง ทีมที่เคยเอาตัวรอดได้หลังจากที่อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยถึง เก้า คะแนน หรือว่ามากกว่านั้น และไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในช่วงเวลาไหนของฤดูกาล เรื่องนั้นเคยเกิดขึ้นกับแบล็กเบิร์นเมื่อฤดูกาล หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่พวกเขาปลดเรย์ฮาร์ฟอร์ดแล้วก็ให้ปาร์คคุมทีม ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือเวสต์แฮมเมื่อฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด ตอนนั้นคุณคอนสั่งถอดอลันพาดิวออก แล้วก็เอาอลันเคอร์บิชลีย์เข้ามาทำหน้าที่แทน ตอนนั้นพวกเขาห่างโซนเขียวถึง สิบ คะแนน และเหลือเกมเล่นอีกแค่ เก้า นัดเท่านั้น มันจะไปรอดได้ยังไง ใครๆก็คิดอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าเคอร์บิชลีย์ปลุกทีมอีท่าไหนไม่รู้ นกเขาขันจุกรูจุกรู กลับมาชนะ เจ็ด เกมรวดเอาตัวรอดได้อย่างเหลือเชื่อ การเปลี่ยนผู้จัดการทีมในขณะที่ทีมอยู่ในโซนตกชั้น เซาแธมป์ตันเนี่ยเจอแบบนี้มาแล้ว สาม ครั้ง จากการปลดเอียนแบรนด์ฟูด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ สจวตเกรย์ สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง และมาร์คฮิลส์ สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามมีอยู่ สอง ครั้งที่ล้มเหลว ซึ่งเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยคนแรกที่โดนปลดก็คือเรย์ ฮาเซนฮัตเทิลในเดือนพฤศจิกายน จากนั้นเนธานโจนส์ก็เข้ามาคุมทีมแทน ก็โดนไล่ออกไปอีกคนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ แต่เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในตอนนั้น ไม่มีครั้งไหนที่จะสาหัสเท่ากับที่เป็นอยู่ในตอนนี้แล้ว เราก็รู้ดีว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยจะอยู่ในอันดับท้ายตารางอย่างแน่นอนในช่วงคริสต์มาสเมื่อดูจากคะแนนในตอนนี้ และที่ผ่านมาก็มีเพียงแค่ สี่ ทีมเท่านั้นที่สามารถเอาตัวรอดได้จากการเป็นบ๊วยในช่วงคริสต์มาส สี่ ทีมนั้นก็คือเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า ซันเดอร์แลนด์ สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ เลสเตอร์ สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า และวูฟ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทีนี้เราก็มาดูกันว่าทีมนักบุญจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ หรือว่าบุญที่เคยทำมาได้ใช้หมดไปเสียแล้ว